จะมีการคืนรถหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วคราวเนี่ยเขามีการเอารถไปขายทอดตลาดนะฮะ แล้วมันจะมีค่าส่วนต่างราคารถยนต์นะฮะ คราวนี้พอมันมีค่าส่วนต่างเนี่ย <coughs> เขาก็จะมีการฟ้องเป็นคดีเอ่อไม่ว่าน่าจะประมาณหลังจากมีการขายทอด ผมว่าน่าจะแล้วแต่ที่นะฮะอาจจะปีนึงอะไรเนี่ย มีการฟ้องมา <coughs> คราวนี้ได้รับหมายต้องทำยังไง ผมเชื่อเลยว่ามีหลายคนเยอะมากที่เจอปัญหานี้แล้วก็ ผลคืออะไร ถือหมายศาลเนี่ยแล้วไปเอง ไม่มีทนายเข้าไป แล้วผลคือไปทำยอมอ่ะหรือเรียกได้ว่า ไก่เกลี่ยมีการทำสัญญาประนีประนอมนะฮะ แล้วคราวนี้เข้ากับอะไร เขามีการเรียกค่าส่วนต่างคุณสมมุติเรียกมาห้าแสนแล้วคุณไปตกลงสัญญายอมเนี่ยฮะ ผ่อนเดือนละห้าพันนู่นนี่ผม